สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 6-12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับความพร้อม ความสมบูรณ์ ความพอใจนะคะในสิ่งที่ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็สถานการณ์รอบข้างมากขึ้น การงานนะคะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ช่วงนี้ก็จะใช้เรื่องของความคิดใช้ความฉลาดเฉลียวนะคะในการแก้ปัญหาหน้าที่การงานค่อนข้างมีความมั่นคงลงตัวมากขึ้น ถือว่ามีความเป็นอิสระนะคะ พึ่งพาตัวเองได้สำหรับชาวเมษ สัปดาห์นี้บางรายอาจจะมีการทำงานที่หนัก แต่ก็เพลิดเพลินนะคะ กับการที่ได้จัดแจงเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ดึงดูดเรื่องของทรัพย์เรื่องของโชคเข้ามาด้วย ด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ หรือมีการข้องเกี่ยวนะคะ กับเรื่องของการเงินการบัญชี ทำให้ชาวเมษต้องจัดการนะคะ จัดแจงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆ บางรายก็ดึงดูดเรื่องของเงินก้อนเงินมรดก จากญาติผู้ใหญ่นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้แคล้วคลาดปลอดภัยที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษา หรือมีอาการที่ดีขึ้น สุขภาพจิตสุขภาพกายดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ โสดอย่างมีความสุขนะคะ อาจจะมีความ ลงตัวภายในใจนะคะ หรือว่าพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทำให้ไม่คิดเรื่องของความรัก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักนำความสุขมาให้แก่กันนะคะ มีการช่วยเหลือกันเรื่องของเงินทอง หรือว่าสร้างความมั่นคงร่วมกัน บางคู่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ การเดินทางท่องเที่ยว การวางแผนที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นได้สำหรับคู่รักนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ